อ่า อ่านั่นนั่นนั่น ยายยาย <laughs> รอแดกอย่างเดียวนะครับ เราจะลงไปเก็บข้างล่างนะ
อ่ะอ่ะน้องตัดเดี๋ยวยายตัดให้น้องตัดยังไม่เป็น
เอ๊ะสตรอเบอรี่เขาเยอะไหม
เยอะ
เออเลยนะ เราดูลูกใหญ่ๆอ่ะ ช้าๆเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้ง ตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวแถววิลล่านะครับ วิลล่าป่าสนนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงโซนอ่าหิมะเทียมนะครับ ตอนนี้เขาก็จะให้ปล่อยหิมะนะครับ มันเย็นเปล่า อ๋อ นี่แหละ ระวังลื่นนะ นี่หิมะเทียม ว้าว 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 มันก็เป็นฟอง เดี๋ยวนี้ก็ข้ามได้
จับหัวมันด้วยจับหัวมันขี่ป้าบปั๊บปั๊บจับหัวมันเต่าเต่า
เต้า
ตัวอะไรก็ไม่รู้เต่า
ไป
เหลือแค่นี้
เดี๋ยวเราเล่นสไลเดอร์ก่อน
ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องนั่งสไลเดอร์กับตาตา มาเล่นตรงนี้ก่อน มาน้องมา ไปน้าไปนั่งกับตาตา นี่ โอเคนะนะนั่งตรงกลาง อันนี้ผมนั่งข้างหลังเลยใช่ไหมครับ
ต้องนั่งก่อนแล้วให้น้องนั่ง ต้องต้องนั่งก่อน
เราต้องนั่ง อ่า อ่านั่งนั่งนั่งกับตาตา
ไอ้ยา ยาวไปเดี๋ยวจะนู่นนะครับ
เอาประมาณนี้เนาะ อย่างนี้
ได้
อย่างนี้ได้เนาะ
ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แต่ว่า ระวังมานะครับถ้ายาวขนาดนี้
ครับอ๋อเดี๋ยวตรงนั้น
เอาเอาขาปล่อย
อย่างนี้เนี่ย โอเค
ก่อนน้อง
เนาะ เอ็นตัวมา
ตัวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค โอเคไหมอ่ะ
ค่ะยืนก่อนค่ะลูกยืนก่อนนะคะ
โอเคไหม
ออกด้านนู้นเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ พี่แพงก่อนถ่ายพี่แพง เดี๋ยวถ่ายพี่แพงก่อน นี่จุดถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ นี่ ไปดู โอ้โห หนาวไหมหนาวไหม เดี๋ยวร้อน หมูกระทะเช่นเคย หมูกระทะเช่นเคยนะครับคืนนี้นะครับที่เขาค้อนะครับ
อ่ะเร็วเร็วใส่ ใส่ใส่ตามนิ้วเนี่ยนิ้วอยู่ไหน
กังหันลมนี่
นิ้วใส่นิ้วก้อยก่อน
<laughs> มากางเต็นท์อยู่ที่นี่นะครับ
ก้อยนิ้ว นาง
นี่
นิ้วก้อยนิ้วนางใส่มา
โอ้ย รอหมูกระทะร้อน <laughs> นี่หนึ่งสองสามสี่วันนี้มาสี่คนนะครับ ยายยาย <laughs> แน่แน่ พระแพง <laughs> อะไรยุง <laughs>
มาครับ หมูกระทะครับ หมูกระทะเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้ชุดเท่าไหร่นะเนี่ยห้าร้อย
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบบาทชุดใหญ่เลยนะครับ นี่ เนื้อเต็มๆเลย เนี่ย
ไข่เหลืองๆนะ
อืม ไข่เหลืองๆ ไข่สองฟอง
ก็สุกเดี๋ยวเขาก็ให้โอเค
นะครับ เอาให้โอเคนะ แล้วก็ผักเนาะ
อืม
แล้วก็น้ำจิ้มเนาะ นี่
น้ำจิ้มน้อยไปหน่อยอ่ะเข้าไป
โอเคแล้วก็ตอนนี้ก็
น้ำหกแล้วนะ เอาชามไม่ออก
รอแดกอย่างเดียวนะครับ
เดี๋ยวตรงนี้ให้สุกก่อน
นี่ตอนนี้เรามาเก็บสตรอเบอรี่แล้วนะ เรามาเก็บสตรอเบอรี่ มานาน่ามา มาตรงนี้เร็วมา มาเร็ว นี่ ไป <laughs> โลละสี่ร้อยกว่าบาทโลละสี่ร้อยใช่ไหมสี่ร้อยห้าสิบ
คุณยายจะบอกให้นะ
ครับ อ๋อใช้กรรไกรตัดด้วย
ค่ะ ลงลงจากเส้นนี้นะ
ครับ
ลงไปสู่ที่บ้านเห็นสังกะสีนิดหน่อยฮะน่ะเขาจะปลูกตรงข้างนะ
อ๋ออ๋อเห็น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 คนเดิน
อ่า ลูกลูก อ่าลูกลูกเขาอยู่ตรงนั้นแล้วก็เดินไปนะ
โอเค
<laughs> ลูกไหนลูกบ้านเดี๋ยว
ไป
แม่ตาตาแดงขอ
ลูก อยู่ที่ ค่ะ
ถือสีแดงหน่อย
ฮะ
ถือสีแดง
ขอสีแดง
ไป ไป มานั่งมา เราจะลงไปเก็บข้างล่างนะ เก็บข้างล่างเพราะว่ามันลูกใหญ่ ตรงนี้มันก็ลูกใหญ่เหมือนกันแหละ แต่มันแบบ เราต้องคัดเยอะๆหน่อยเห็นไหมเห็นลูกแดงๆไหมน่ะ เห็นลูกแดงๆไหมน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เต็มเลย เดี๋ยวเราไปเก็บตรงนู้นนะ อ้าว
ได้ได้ทำดี
นี่อ่ะน้องลงได้เลย นี่เรามาเก็บใกล้ๆกับไอ้
สตรอเบอรี่
เรามาเก็บใกล้ๆไอ้นี่เลย
อยากชิมชิมสักลูกสองลูกได้ แต่ว่าไม่ให้เดินกินอะไรอย่างนี้นะลูกค้า
อ๋อโอเค
อ๋อ
จ้า
สตรอเบอรี่
เพราะว่าจะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้าสอนตัดค่ะ
อ๋อนี่นี่เหม็นเขาบอกตัดยังไงลูก
เดี๋ยว
อ่ามา
ดูเขาตัด
เดี๋ยวพี่
ดูค่ะ
ยังไงลูกตัด
มา
นี่ดูดูพี่
นี่ค่ะ ลูกแดงๆ ขอขอยืมหน่อย ลูกแดงๆได้หมดเลยนะ เอากระป๋องวางที่พื้นนะคะ ถ้าเราอยากได้ลูกนี้ใช่ไหม เราไม่ต้องทำแบบนี้นะ
อ่าดูพี่เขา
เราอย่าทำแบบนี้นะคะ
อ๋อ
อ๋อ
เอาวางที่พื้นแล้วก็อยากได้ลูกนี้ก็ตัดแค่หนึ่งลูกแล้วก็กรรไกรตัดก้านสั้นยาวแล้วแต่
จับ
อ๋อ
แต่ตัดทีละลูกนะ
เออ โอเค
อย่ารวบ
เออโอเค
เพราะว่าลูกอย่างนี้มันยังไม่สุกนะคะ
อย่าเลือก
อย่าง
อ๋อ
โ
นี้มันยังไม่สุกตัด
ค่ะ
อเค
เฉพาะลูกที่แดงแล้ว
ครับ
อันนี้สุกยังอ่ะ
นี่ นี่นี่
ยังยังไม่สุกค่ะ
นี่ไงน้องน้องสตรอเบอรี่กินนี่
นี่นี่นี่ตัดตัวนี้อ่ะน้องอ่ะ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 น้องตัดเดี๋ยวยายตัดให้น้องตัดยังไม่เป็นหรอก
ตัดตัวนี้ นี่ตัดตัวนี้อาจจะ ยาวๆหน่อย จับจับลูกได้ดิ จับลูกเออ
ตัด เขายังตัดไม่เป็นมาเดี๋ยวยายจ๋าตัดให้ น้องอย่าดึงนะอย่าไปดึงของเขามั่วนะเดี๋ยวนี่ได้หนึ่งลูก
ไปเลยนี่
ถึง
โอเค
อ่ะน้องถือกระป๋อง
ถือกระป๋องเดี๋ยวยายเป็นคนตัดให้
นั่นไงกระป๋องนู่นอีกหน่อย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวยาย
แต่วันนี้กินได้ไหมอ่ะ
ค่ะกินได้เขาให้ลูกสองลูกได้ลูก
เปรี้ยว
อ่ะถือถือกระป๋องนี่ ถือเดี๋ยวยาย
ไอ้อุ้ยลูกใหญ่นู่นฝั่งนู่นน่ะ
เออเดี๋ยวยายจ๋า
เปรี้ยว
โอ้อย่างนี้โอเคสมราคาโอ้ใช่เขาให้กินลูกสองลูก
เออ อ่า ลูกใหญ่ๆลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วแต่เราจะเลือกเนาะ จะเอาลูกอ่าค่อนข้างสุกหรือว่าลูกกำลังจะสุกหรือว่าลูกออกดิบนิดนึงนะครับ อ่าออกดิบนิดนึงก็ออกจะออกเปรี้ยวๆแต่อร่อยหวานมากๆเลยนะครับอ่า เจ้าของสวนเขาบอกว่าเราชิมได้ลูกสองลูกนะครับแต่ไม่ใช่เดินกินนะครับท่านผู้ชม โอ้โหสุดๆนี่สตรอเบอรี่เยอะไหมลูก
สตรอเบอรี่
นาน่าเยอะไหมสตรอเบอรี่เขาเยอะไหม
เยอะ
เอออันนี้เดินกินไปด้วยนะนั้นน่ะ <laughs> อือหือ ดูดิ เรามาเด็ดตามสวนเรามาเด็ดตามสวนเราสามารถคัดลูกได้เลยนะเราดูลูกใหญ่ๆอ่ะ ลูกใหญ่ๆแล้วเราก็เด็ด ตัดไปได้เลย อืม สะใจสะใจ สะอุ้ยลูกใหญ่นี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 ่ลูกใหญ่นี่ นี่ โอ้โห นี่ โอ้โห
นี่ดู
โอ้โหได้มาแล้ว ได้เยอะเลยสตรอเบอรี่อ่ะ บอกเอามาม่าป๊าป๊านี่ เยอะเลย นี่ นี่
ลูกใหญ่ๆ
นี่
ไปไป
นี
โอเค่ไปเดินช้าๆ
โอ้โห ช้าๆเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้ง <laughs> ชอบอีก <laughs>
ไปไปที่มือ
ระวังขาอย่าปล่อยให้สุดอย่าปล่อยสุดครับครับขา <laughs> ว้า <laughs>
ให้หนูกระโดดเอวตาแต
ตั้งสองรอบแล้วนะครับไม่จำกัดเวลานะครับจำกัดแค่รอบนะครับ
โอเค
แล้วหนูตก
นักท่องเที่ยวท่านใดนะครับสนใจกิจกรรมไหนก็สอบถามได้เลยนะครับ
อ่ายื ยื้อไป
ที่
ไม่น่าก็ได้ เรียกปลาแพงช้าจังเลยนี่
อื้อหือ
แม่
ว้าวบ๊ายบาย